ก็คือผมจะเอา Water Time เนี่ยต่อเข้ากับก๊อกน้ำก่อนนะครับ เป็นตัวแรกนะฮะแล้วก็เอาข้อต่อก๊อก4ทางเนี่ยมาต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมมี item มาแนะนำนะครับ เป็นวาล์วก๊อก4หัวนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเป็นอุปกรณ์ช่วยเพิ่มความสะดวกในงานเกษตรนะฮะแล้วก็เป็นตัวช่วยแยกทางเดินน้ำให้พืชผักผลไม้นะครับ ผมอย่างทั่วถึงเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะช่วยให้งานรดน้ำผักเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะฮะหรือว่าทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแค่ไม่กี่วินาทีนะฮะเพราะว่าไม่มีอยู่4หัวนะฮะสามารถแยกทางเดินไปที่ไหนก็ได้นะครับผม เช่นตัวนี้ไปผักตรงนี้ไปผลไม้ ตัวนี้ไปต้นไม้ตัวนี้ไปสวนดอกไม้อะไรพวกนี้ฮะสามารถแยกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเหมาะกับงานเกษตรนะฮะเช่นเป็นทางเดินแยกสายยางนะฮะรดน้ำฝอยนะครับ หรือว่าเป็นพวกหมอกสปริงเกอร์นะฮะภายในโรงเรือนปลูกผักของท่านนะฮะหรือว่าสวนดอกไม้ของคุณนะครับผมหรือจะใช้เป็นทางเดินน้ำในบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และตัวนี้นะฮะยังสามารถประยุกต์ใช้ได้กับอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับ เช่นตัวตั้งเวลาก็คือวันนี้ผมจะมาใช้กับตัวนี้ให้ดูนะครับ เป็น Water Time นะที่เราจำหน่ายอยู่นะฮะ หัวเกลียวของมันนะฮะมี 3 ขนาดนะครับผมก็ขนาดแรกนะจะคือตัวนี้ผมถืออยู่นะฮะจะขนาด 2 เส้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ใช้กับก๊อกน้ำ1/2นะฮะจะขนาด 2.5 นะฮะแล้วก็ตัวใหญ่ตัวนี้นะฮะจะขนาด 3 เส้นนะฮะตัวนี้นะฮะจะเหมาะกับก๊อกตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือ1/2นะครับเป็นก๊อกตันว่านะฮะแล้วก็ข้อต่อของมันนะฮะถ้าเทียบกับเป็นหุ่นเนี่ยก็คือจะมี3หุ่นนะครับก็คือที่ผมถืออยู่นี้จะเป็น4หุ่นนะครับแล้วก็ที่กำลังใช้งานอยู่เป็น6หุ่นนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายตัวนี้นะขนาด3เซนเนี่ยจะเป็น8หุ่นนะครับตัวนี้นะฮะจะแยก4ทางอย่างที่ผมบอกนะฮะแล้วก็มีตัววาล์วปิดเปิดนะฮะในตัวเลยก็คือมันจะแยกเลยว่าตัวนี้ เปิดอย่างนี้นะครับก็คือมันไม่ได้แบบเปิดปุ๊บแล้วออกหมดเลยนะฮะมันจะแยกเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองมาเทสให้ดูนะตอนนี้ผม เปิดน้ำอยู่นี้จะหมุนไม่แน่นหน่อยนะฮะ หมุนแน่นแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าหมุนไม่แน่นน้ำก็จะรั่วออกนะ โอเค นี่ครับ นี่ฮะตอนนี้ผมก็เปิดน้ำเรียบร้อยแล้วนะวิธีเปิดก็คือเปิดวาล์วตัวนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมฮะน้ำก็จะไหลออกมานะฮะ แล้วก็เปิดอีกอันนึงนี่ครับ ผมจะเปิดทั้งหมด4ชิ้นเลยนะครับ มันก็ไหลออกมาอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมอธิบายก่อนว่าไอตัว วาล์วตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้มันจะไม่มีข้อต่อเร็วให้นะฮะ ก็คือมันจะเป็นวาล์วเปล่าอย่างนี้ นะครับผม นี่ฮะอันนี้คือมันจะเป็นวาล์วเปล่าอย่างนี้มาให้นะฮะซึ่งข้อต่อเร็วที่ผมเอามาต่อเนี่ยก็คืออุปกรณ์เสริมลูกค้าสามารถเลือกที่จะซื้อได้นะฮะ ก็คือสามารถซื้อไปใช้ได้เลยอันนี้ฮะ ถ้าสมมติผมไม่ได้ต่อนะฮะแล้วพอผมเปิดน้ำมาน้ำก็จะไหลแรงนะฮะ นี่ครับ ปึ๊บ โอ้โหแรงมากแรงมากนะครับ อันนี้ใช้กับก๊อกน้ำที่บ้านนะครับก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะฮะถ้าใช้กับพวกเครื่องปั๊มน้ำก็จะแรงกว่านี้อีกนะฮะโอเค วิธีต่อไปนะครับผมจะมาใช้กับเครื่อง Water Time ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ แกะออกก่อน ครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ เชื่อมต่อกับ Water Time เรียบร้อยนะฮะก็คือผมจะเอา Water Time เนี่ยต่อเข้ากับก๊อกน้ำก่อนนะครับเป็นตัวแรกนะฮะแล้วก็เอาข้อต่อก๊อก4ทางเนี่ยมาต่ออีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำให้ดูนะครับ อันนี้ผมเปิดสุดเลยนะ เนี่ยอันนี้ยังมีน้ำหลงเหลืออยู่ซึ่งต้องบอกว่าน้ำมันอาจจะไหลไม่แรงนะเนื่องจากมันเป็นก๊อกน้ำนะครับผมถ้าอยากให้น้ำไหลแรงๆเนี่ยแนะนำเป็นพวกเครื่องปั๊มน้ำ จะดีกว่านะที่มันมีแรงดันสูงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งเวลาให้ดูนะครับก็คือ เครื่องตั้งเวลานี้ก็ผมก็จะเปิดน้ำทันทีเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมจะ ไหลผ่านตัว Water Time นะกดเซตครับ เนี่ยอันนี้ผมให้ดูนะฮะ น้ำอาจจะไหลไม่แรงนะครับดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นก๊อกน้ำนะฮะถ้าอยากให้ไหลแรงก็อย่างที่บอกว่าต้องเป็นพวก เครื่องปั๊มน้ำนะครับที่มีแรงดันสูงๆนะ เวลาปิด ถ้าเราอยากให้มันไหลแค่ตรงกลางแล้วก็ ปิดอย่างเงี้ยครับ นี่ฮะ แค่นี้เองครับ ถือว่าไหลแค่2อย่าง เนี่ยสามารถเลือกปิดได้นะครับ กดปิดก่อน โอเค นี่มารีวิวประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะสำหรับคนที่อยากสั่งซื้อนะสามารถกดเข้าไปที่ใต้ลิงก์ YouTube ได้เลยนะครับจะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามสินค้าได้นะตัวนี้นะแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเช่นข้อต่อนี้สามารถซื้อแยกได้นะครับผม โอเควันนี้มารีวิวเท่านี้นะครับอย่าลืมดูเสร็จแล้วกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจกับพวกเราเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสินค้าเจ๋งๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ